เริ่มได้
ใครพิมพ์อะไรก่อนนะครับ
เริ่มเด็
ใครจะเริ่มก่อนพี่เกตตั้ง
เออใช่ใช่ใช่ เอานะคนที่จะ พิมพ์เอ้ยคนที่จะเริ่มได้โจมตีก่อนเนี่ยจะต้องพิมพ์คำว่า ซิกมาซาเจโว งงงงนี่งงงง งง เอาพิมพ์เด้ พิมพ์เลย กติกาบอกไว้แล้วต้องไปอ่านเอาเอง เอาพิมพ์ไม่มีใครพิมพ์มันจะเริ่มได้ไงเนี่ย เปลี่ยนเป็นคำง่ายๆก็ได้ คนที่โจมตีก่อนนะฮะ จะต้องพิมพ์คำว่า เชโกสโลวาเกีย งงแม่งยืนงงกันใหญ่เลยเฮ้ย <laughs> จาก9 6พิมพ์อะไรนะครับเจ๋งเอางี้แล้วกัน พิมพ์1 2 3ก็พอ อาจารย์ก้าวเริ่มก่อนครับ อย่าทำศัตรูตกนะฮะ ท็อปเครื่องขุดหน่อยท็อปปืนมันเล็งไปทางท็อป ท็อปขุดหน่อย
เฮ้ยอย่าเกิน อย่าเกินอย่าเกิน
เกินเหรอ คนละทีนะครับ
ห้ามเสื้อตัดไม่ใช่เหรอ
ห้ามทำอีกฝ่ายตกเหวนะฮะ
ห้าม ห้ามห้ามแป๊บนึงห้ามเสื้อตัวนี้ไม่ใช่เหรอพี่เกต
ห้ามเสื้อมัดนะแบนครับไปใช้ของแบนแพ้ครับตกรอบปรับแพ้ แพ้ฟาว <laughs> จานเก้าแม่งไม่อ่านกติกา
ไม่โดนแต่เราห้ามไงคะพี่ท็อปเราห้าม
แต่ว่าห้ามฮะ
ห้ามกดใช้
แบนนะฮะ จบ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 ปิด
5, 4, 3, 2, 1.
เครื่องโหลดช้านะฮะมาแล้วไอ้แมตช์สามเด้งนี่จริงๆแล้วผมชอบมากเลย แม่งดวงล้วนๆอ่ะ แล้วดูมันตลอดเลยอะ เอา อนาถนะเนี่ย ดวงสุดยอดจริงๆรูมีแค่นั้นครบ3เด้งได้วะ เอา สุดยอด เพิ่งเคยเจอนะฮะแบบที่ครบ3เด้ง2ครั้งในการแข่งครั้งเดียวเนี่ย สุดยอดจริงๆดวงกุดมากนะฮะ เอาเพลินไป เรียบร้อย